ครับผมสวัสดี The People ครับ สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ติดตาม CHANGOK TOUR ONLINE ครับ พบกันอีกแล้วครับ CHANGOK TOUR ONLINE วันนี้จะพาทุกท่านมาสัมผัสถนนที่ละติจูดนะครับ สูงที่สุดเหนือที่สุดแดนสยามของแท้และแน่นอนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข หนึ่งสองเก้าศูนย์ ครับกมแรกจรดทางหลวงแผ่นดินหมายเลข หนึ่ง ถนนพหลโยธินจรดกับทางหลวงแผ่นดินหมายเลข หนึ่งหนึ่งสี่เก้า ครับ แต่เส้นที่เราจะรีวิวนี้นะครับชรหนึ่งศูนย์หกสามมาจรดหนึ่งสองเก้าศูนย์ซึ่งเป็นบายพาสตัดใหม่มาจากสนามบินนะครับ จริงๆเส้นนี้มาจากมอแม่ฟ้าหลวงนะครับ มาจรดตรงนี้ แล้วก็เลี้ยวขวาขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผมแล้วเราก็มาจะเจอเนินเจอโค้งตามคลิปนี่แหละครับ พอลงคลิปปั๊บไม่ใช่ลงคลิปนะครับ ลงเนินปั๊บเราก็จะมาเจอแม่น้ำของหรือแม่น้ำโขงนั่นเองครับ มาเจอสักเล็กน้อยสักประมาณ สามถึงสี่ กิโลเมตรเราก็จะตัดออกเพราะว่าแอดไม่ได้เลียบโขงเข้าไปในทางหลวงชนบทนะครับ ขอตัด หนึ่งสองเก้าศูนย์ ออกไปโผล่นู่นเลยครับ จุดชมวิวห้วยทรายมานเลยนะครับผมนะโซนที่ท่านเห็นตามแผนที่เนี่ยนะครับ ช่วงโซนลงเนินลงเนินเรื่อยๆนะพอลงมาสักแป๊บหนึ่งก็มาถึงจุดชมวิวห้วยทรายมานแล้วก็อาจจะเลาะคราวนี้คือเลาะแม่น้ำโขงก็ยาวไปเลยครับ ผมจะพาทุกท่านไปส่งที่กมสุดท้ายของทางหลวงแผ่นดินทางหลวงแผ่นดินหมายเลขหนึ่งสองเก้าศูนย์เอาง่ายๆที่ว่าเลียบโขงยาวนะครับ จริงๆเลียบมาตั้งแต่ อ่า แรกเลยนะครับ ยาวตั้งแต่แม่สายนะแล้วก็มาส่งสุดที่เชียงของพอเลี้ยวขวามันก็จะออกทางหลวงแผ่นดินหมายเลขหนึ่งศูนย์สองศูนย์ที่ไปเทิงและออกขุนกรถนนพหลโยธินนั่นเองครับ ถนนที่จะเดินทางมาหาทางหลวงแผ่นดินหมายเลขหนึ่งสองเก้าศูนย์ถนนที่อยู่ละติจูดหรืออยู่เหนือสุดแดนสยามติดชายแดนสามแผ่นดินของแท้นะครับ ชายแดนแท้ๆเจ้านะครับ อยู่ข้างบนนี่แหละ ก็คือเส้นแรกนะครับ ก็คือถนนพหลโยธินนู่นจากแม่สายนะครับ ที่สี่แยกจรดทางหลวงแผ่นดินหมายเลขหนึ่งหนึ่งสี่เก้าถ้าท่านซ้ายออกไป ก็จะเป็นเหนือสุดแดนสยามเหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นเชียงรายเริ่มฝั่งทิศตะวันตกแรกๆเลย ก็จะผ่านผา ฮีไอ้ผาหมีผาฮีดอยช้างมูบดอยตุง แล้วก็ไปลงที่ถนนพหลโยธินนะครับ ถ้าสี่แยกตั้งต้นเมื่อสักครู่ถ้าตรงไปก็จะเป็นด่าน นะครับ ด่านชายแดนของ อ่าแม่สายเราเลี้ยวขวานะครับ ก็คือกมแรกของทางหลวงแผ่นดินหมายเลขหนึ่งสองเก้าศูนย์ให้สังเกตโรงแรมที่แบบ เหมือนวังอะไรเงี้ยครับ โรงแรมเบิร์ดเลี้ยวขวาตรงมาเรื่อยๆก็จะผ่านสามเหลี่ยมทองคำแม่น้ำโขงมาจ้าเอ๋ประเทศไทยสวัสดีไทยแลนด์ที่สามเหลี่ยมทองคำครับ ตรงพระเจ้าล้านตื้อนะครับ แล้วก็ลัดเลาะเลียบกันไปเลยนะครับ ทางหลวงแผ่นดินหมายเลขหนึ่งสองเก้าศูนย์ก็จะเลียบโค้งไป นะครับเส้นถนนที่จะมาทางหลวงแผ่นดินหมายเลขหนึ่งสองเก้าศูนย์เส้นที่สองถัดมาเอาผมขอเป็นเส้นหลักๆนะครับก็คือเส้นอ่าเริ่มที่ทางถนนพหลโยธินเช่นเดียวกันไปถึงอำเภอแม่จันท่านเลี้ยวขวาไปทางทางหลวงแผ่นดินหมายเลขหนึ่งศูนย์หนึ่งหกก็จะตัดตรงออกอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายมาทะลุวงเวียนนครเชียงแสนนะครับก็จะเป็นรูปช้างนะอยู่กลางวงเวียนสีขาวๆถ้าท่านตรงเข้าไปในเมืองนครเชียงแสนเนี่ยก็จะเจอกำแพงเก่าเจอคลองเจอน้ำไว้สู้รบเป็นกระเขตกำแพงแนวกันชนเก่าๆให้ทุกท่านได้สัมผัสอยู่นะครับ แต่เส้นที่แอดมินรีวิวนะครับตามที่เริ่มต้นแผนที่ก็คือเป็นถนนตัดใหม่บายพาสทางด้านทิศตะวันออกจริงๆผมเริ่มเดินทางมาตั้งแต่ ท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวงเชียงรายนะครับชรห้าศูนย์สองสามมาจรดกับทางหลวง ชนบทเชียงรายหนึ่งศูนย์หกสามถ้าซ้ายไปนิดหนึ่ง สอง สามโลก็จะเป็นถนนพหลโยธินนะครับก็คือตรงมอแม่ฟ้าหลวงนั่นเองแต่เราเลี้ยวขวาแล้ววิ่งสุดปื๊ดมาจนถึงทางหลวงแผ่นดินหมายเลขหนึ่งสองเก้าศูนย์แล้วเลี้ยวขวามาเรื่อยๆก็จะมาเจอถนนหนึ่งสองเก้าศูนย์ที่กำลังวิ่งอยู่นี้นะครับ ถนนเส้นนี้มีไฮไลท์ผ่านจุดท่องเที่ยวมากมายนะครับไม่ว่าจะเริ่มตั้งแต่สามเหลี่ยมทองคำเอ่ยนะครับวัดพระธาตุผาเงาเอ่ย จุดชมวิวห้วยทรายมานเอ่ยนะครับรวมถึงแวะดอยสะโง้ได้เส้นนี้มันสูงที่สุดฤดูหนาวก็จะหนาวสุดฟินนะครับความสูงเขาได้ด้วยความฟินเขาก็ให้มานะครับฤดูฝนถ้ามีฝนตกก็จะเมฆหมอกมาล้อเล่นอยู่ข้างทางวิวไปล้านนะครับเส้นนี้ดีหน่อยมีการปรับปรุงมาตรงนี้น่าจะเป็นเวอร์ชั่นที่สามแล้วนะครับเวอร์ชั่นแรกก็ลำบากหน่อยเวอร์ชันที่สองก็ไม่มีไหลทางนี่เป็นเวอร์ชันที่สามแล้วเริ่มมีไหลทางแล้วนะครับส่วนท่านจะมาเชียงของเส้นที่เป็นสี่เลน complete เลยตอนนี้ก็จะยังไม่ complete ทีเดียวอ่าทีเดียวนักนะครับก็ยังมีบายพาสทางโดอ่าทางด้านเทิงที่ยังไม่สี่เลนยังยังทำไม่เสร็จทั้งหมดนะครับเพราะว่าทางหลวงแผ่นดินหมายเลขหนึ่งศูนย์สองศูนย์ที่มาจากเทิงจรุเชียงของเนี่ยก็สี่เลนตลอดสายเฉพาะระหว่างเทิงกับเชียงของเท่านั้นส่วนระหว่างเทิงไปตัวเมืองเชียงรายเนี่ยยังบายพาสที่ทำใหม่ยังทำไม่เสร็จแต่หนึ่งศูนย์สองศูนย์ช่วงเทิง ไปแม่แยกขุนกร พูดผิดนะครับแยกแม่กรเนี่ยก็ยังไม่สี่เลนนะครับยังเป็นสวนเลนอยู่ถนนที่นี้สวยครับกลับมาเข้าเรื่องกันนะจะเห็นวิวนะครับด้านขวาเป็นเทือกเขาทิวเขาของอ่าทางโซนภาคเหนือแต้ๆคือเชียงรายก็คือจะมีลักษณะ สูงชัน สลับ ลัดเลาะไล่เลี่ยกันไปจะไม่เหมือนทางภูเขาโทนอีสานที่ตัดตรงๆเหมือนขนมเปียกปูนนะครับสูงๆขึ้นไปแล้วตัดตรงๆแต่อันนี้จะแบบแหลมเป็นยอดเป็นยอดเป็นยอดก็เป็นเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งนะครับในขณะเดียวกันมองไปทางฝั่งซ้ายก็จะเป็นแม่น้ำโขงแล้วก็จะเป็นภูเขาฝั่งอ่าสปป.ลาวนะครับสปป.ลาวเส้นนี้ท่านก็ยังเห็นจุดผ่านแดนนะครับ ก็คือโซนเชียงแสนก็สามารถข้ามไปเที่ยวเขตเศรษฐกิจพิเศษที่ จีนนะครับเช่าลาวไว้ เก้าสิบเก้า ปีผมตีไว้สักร้อยปีนะครับก็จะมีทำ boarding pass บัตรประชาชนใบเดียวข้ามไปได้ผมไม่มั่นใจว่าตรงนั้นเปิดให้เข้าไปเที่ยวหรือยังเพราะว่า ลักษณะการปกครองของจีนเนี่ยโควิดยังเป็นศูนย์อยู่ไม่ใช่ลักษณะแบบแบบไทยหรือแบบลาวที่ นะครับ โอเพนแล้วแล้วก็ได้วัคซีนที่เป็น เอ็ม อาร์ เอ็น เอ แล้วอะไรแล้วเนาะอันนี้เราไม่ว่ากันนะครับแล้วแก่รูปแบบการปกครองของแต่ละประเทศไปนะแต่ถ้าเป็นโซนอื่นๆที่เป็นด่านถาวรระหว่างไทยกับสปป.ลาวทั้งหมดเนี่ยก็เปิดทั้งหมดแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นโซนไหนด่านไหนจังหวัดไหนนะครับเส้นนี้นะครับอย่าลืมมา สัมผัส ผมจะวิ่งมาจรดทางหลวงแผ่นดินหมายเลขหนึ่งสองเก้าศูนย์กมสุดท้ายนะครับถึงสามแยกเลี้ยวขวาปั๊บก็จะเปลี่ยนเป็นทางหลวงแผ่นดินหมายเลขหนึ่งศูนย์สองศูนย์ก็จะไปทางเทิงนะครับแล้วก็จะไปยังแยก ขุนกร สี่แยกตัดถนนพหลโยธินนู่นแหละนะครับ ก็เอาบรรยากาศถนนที่ สูง นะครับละติจูดสูงที่สุดหรืออยู่เหนือสุดแดนสยามของแท้แล้วก็เลียบโขงยาวที่สุดของแท้เลียบโขงสูงสวยที่สุดของแท้ผมเคยรีวิวทางโซนอีสานนะครับตั้งแต่เลย โซนท่าลี่เชียงคานลัดเลาะไปจนถึงอุบลนะครับก็จะยังไม่มี วิวของ แม่น้ำโขงสลับซับซ้อนกับภูเขาสูงชันคดเคี้ยวแบบทางเหนือให้ชมนะครับก็จะลัดเลาะกันธรรมดาก็จะเป็นช่วงเมื่อก่อนที่เขื่อนเขาเก็บน้ำไว้เยอะก็จะเป็นแก่งหินแล้วก็จะเห็นลำน้ำโขงตื้นๆแม่น้ำโขงตื้นๆนะครับแต่ถ้าเป็นโซนนี้ท่านจะสลับซับซ้อนไปด้วยภูเขานะครับมากมายแล้วก็ แม่น้ำโขงก็จะลัดเลาะไปทางภูเขาวิวจะสวยทั้งทางซ้ายทางขวาไม่ว่าจะฝั่งไทยเอ่ยหรือฝั่งสปป.ลาวเอ่ยก็จะเห็นเห็นวิวที่ไม่ซ้ำหน้านะครับมา ให้ทุกท่านชมสม่ำเสมอแล้วก็ถ้าเกิดเป็นฝนก็จะเห็นเมฆหมอกทั้งวันนะครับถ้าเป็นฤดู หนาวก็จะฟินฟินทั้งเส้นเพราะว่าละติจูดอยู่สูงนะครับเหนือสุดแดนสยามเส้นนี้นะครับสามารถเชื่อมต่อไปเที่ยว แก่งผาไดก็คือจุดที่แม่น้ำโขงมาสัมผัส ประเทศไทยครั้งแรกที่สามเหลี่ยมทองคำและจะจากลาเราไปที่เวียงแก่น ก็คือแก่งผาไดไป เที่ยวเล่นที่แขวงไซยบุรีสปปลาว และก็วกกลับมาหาเราที่ท่าลี่เมืองเลยนะครับแล้วก็ตรงไปทางโซนอีสานต่อๆไปซึ่งในโซนนั้นแอดมินก็รีวิวไว้แล้วถนนเลียบโขงเนี่ยตั้งแต่กมแรกจนกมสุดท้ายนะครับ CHANGOK TOUR ONLINE ได้รีวิวไว้ทั้งหมดทั้งมวลแล้วนะครับแวะแชะชิมชอบเลียบโขงกันได้เลยทีเดียวนะแต่ถ้าเป็นโซนที่ว่าสวยที่ชอบก็ต้องเป็นทางนี้แหละเส้นนี้แหละเพราะว่าอย่างเราเป็นพวกคลั่งไคล้ในทางภูเขาอยู่แล้วนะครับก็ไม่น่าจะพลาดเส้นนี้นะถ้ามีโอกาสมีจังหวะแวะไปครับเชื่อมต่อไปทลหนึ่งหนึ่งห้าห้านะครับแอดมินก็จะพารีวิวใน episode ต่อๆไปที่จะไปดอยผาตั้งที่จะไปจรดทลหนึ่งหนึ่งเก้าสามนะครับก็จะผ่านผาตั้งชี้เดือนชี้ดาวชี้ฟ้ายาวไปจนถึงด่านบ้านฮวกนะครับเป็นด่านออก แขวงไซยบุรีสปปลาวได้หรือจะยาวไปยังนู่นพะเยานะครับก็ หาได้มีปัญหาแต่อย่างใด ไม่นะครับถนนสวยวิวงาม นะร้านกาแฟหลงป่าเดินทะลุออกมายังไงก็เจอร้านกาแฟให้ชิมแน่ๆนะครับเชียงรายไม่ต้องห่วงนะครับเยอะมากๆนะแล้วจริงๆคลิปนี้พอไปถึงสุดทางเลิฟนะครับหนึ่งสองเก้าศูนย์ก็จะไปเจอ อ่าหนึ่งศูนย์สองศูนย์เราเลี้ยวขวาปั๊บก็จะเอาวิวเอาบรรยากาศของ เชียงของสักเล็กน้อยมาฝากท่านแล้วก็จะ bye bye กันที่ อ่า ปั๊มปตทของ เชียงของนะครับแล้วก็จะรีวิวเส้นต่อไปก็คือจะเริ่มหนึ่งหนึ่งห้าห้าแล้วล่ะนะก็จะลัดเลาะไปทางลัด คือเราจะไม่วิ่งเป็นตัว U เราวิ่งเส้นหนึ่งศูนย์สองศูนย์แล้วตัดออกกลางเส้นเลยแล้วก็แป๊บหนึ่งก็จะเข้าเวียงแก่นแล้วก็จะไปแก่งผาไดกันเลยทีเดียว นะครับ ก็น่าจะได้ไอเดียนะครับอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศอของตัวเมือง เชียงของโอ้ห่างไกลจากตัวเมืองเชียงรายอำเภอเมืองเยอะครับร่วมสองร้อยกิโลนะถ้าเอาจริงๆนะครับ ด้านซ้ายก็จะเป็น แม่น้ำโขงนะครับก็จะเห็นวิวมองกันไปมองกันมาแล้วก็จะมีผ่าน สะพานนะครับด่านถาวร ของเชียงของนะครับโอ้ถ้านั่งรถเมล์หรือรถทัวร์ข้ามไปกว่าจะข้ามด่านได้ก็ค่าใช้จ่ายรวมๆสามร้อยแปดสิบร่วมสี่ร้อยนะครับผมจริงๆผมไปรถบริการสาธารณะรอบเดียวนะครับโอ้ไปกันหกคนคนละสี่ร้อยนี่ก็ก็เยอะอยู่นะครับมันจะมีค่านั่นค่านี่อะไรเยอะแยะมากมายแต่ขับรถไป จ่าย สี่ร้อย กว่าบาท แล้วก็ที่เหลือถ้าทุกคนมีพาสปอร์ตก็เสียไม่กี่บาท ไปรู้สึกเอารถข้ามไปมันจะคุ้มกว่านะฮะ ตามนั้นแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ไม่กล้าเอาไปไม่กล้าเอาไปไม่ใช่ปัญหาอะไรนะครับ กลัวเรื่องอ่าการเติมน้ำมันนะครับ มันจะลำบากก็เลยจะยังไม่ได้ไปรีวิวทางโซนอ่าสปปลาว เดี๋ยวถ้ามีโอกาสมีจังหวะก็จะได้ไปเที่ยวอยู่นะครับ น่าจะได้ไอเดียครับ CHANGOK TOUR ONLINE ความสุขอยู่ที่การปล่อยวางความรู้คือการแบ่งปันไม่มีที่สิ้นสุดครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเราสำหรับคลิปนี้ขอบคุณสวัสดีครับผมโอ้
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย CHANGOK TOUR ONLINE ความสุขอยู่ที่การปล่อยวาง ความรู้คือการแบ่งปันไม่มีที่สิ้นสุดค่ะ